กราบสวัสดีประชาชนชาวไทยประชาชนชาวโลก กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ <laughs> ลิเกมาแล้วครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการสำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างใกล้สิ้นปีแล้ว โบนัสกันเอื้อสิ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ วันพุธหน้าก็คงจะเป็นปีหน้าแล้วครับคงไม่ใช่ปีนี้เพราะฉะนั้นก็อวยพรท่านที่เกิดวันพุธ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ให้ท่านได้สมหวังสมความปรารถนา อย่างที่ตั้งใจ ปีใหม่ก็ขอให้ ดีๆสิ่งใหม่ๆ เกิดกับท่าน ด้วยการลงมือของท่านเองนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกทั้งหลายคุ้มครองป้องกัน ท่านนะครับถือว่านี่เป็นการอวยพร ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ อะไรใหม่ๆขอให้เกิดขึ้น ได้ทุกวัน อะไรดีๆ ที่ท่านอยากจะได้จะต้องการก็ขอให้เกิดขึ้นทุกนาที ที่ท่านมีลมหายใจนะครับ เป็นไงล่ะ วันนี้นะครับเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันพุธประจำวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 นะครับถึงปีหน้าคิดดู <laughs> เดี๋ยวดู เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เลขที่ออกดุมๆมั่ว7 เหรียญนะครับ7 เหรียญเป็นนิมิตหมายดีเป็นลางดีนะครับ ก่อร่างสร้างตัวได้นะครับมีการเงินดีนะครับ เงินสะพัดคงได้บนนงบนนัดกันละสิท่า ตามที่ห้าไม้เท้าครับการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนมีคนแอบอิจฉาตาร้อน ควีนดาบนิ่ง7ไม้เท้าถ้า7เหรียญได้นำโชคทั้งคู่นะครับ แสดงว่าเรื่องการงานการเงินนะดูดี นี่อะไรกันนี่ที่สุดของแก3 เหรียญ ไพ่พระ 1ถ้วย 7ถ้วยเห็นไหม แล้วควีนเหรียญนะครับ คือไพ่ใหญ่ก็คือ Hierophant ไม่ใช่ ใช่ <laughs> Hierophant ไพ่พระนะครับไพ่พระสังฆราชไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดีที่สุดของสำหรับไพ่ยิปซีที่มี78ใบนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองท่านอยู่นะครับ หรือปัญหาก็คือท่านไม่เคารพไม่มีศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมคุยกับคนรุ่นใหม่ๆอายุ 20-30 เนี่ย ไม่ต้องใครอะลูกผมเองเนี่ย ผมถามว่านับถืออะไรบ้างไหมตอนนี้ไม่นับถืออะไรนับถือตัวเอง ไม่ไอ้เหี้ยมึงฟังแล้วมันเท่มันเท่ มึงนับถือตัวเอง นับถือตัวเองสามารถ เนรมิตนู่นเนรมิตนี่ได้ไหม สามารถ ทำกับข้าวกินเองได้ไหม สามารถ ไป ขับรถเองได้ไหมสามารถมัน พึ่งตัวเองเป็นเรื่องดีครับ แต่ความนับถือความเลื่อมใสความศรัทธาต้องมีต่อจิตตัวเองจริงๆนะครับนั่นแหละคุณที่มั่นใจตัวเองหรือว่าเชื่อตัวเองอะดี แต่ นะครับ คนไทยอ่ะมันก็ ผูกพันมากับ คนไทยพุทธอย่างเงี้ยผูกพันมากับคำสอนพุทธเจ้านะครับนั่นก็คือ ควรจะมีสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชั้นสูงของท่านนะครับที่ชั้นสูงของท่านถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คงเป็นพระพุทธเจ้านะครับควรจะ มีพระว่าจะมาเกิดหรืออย่างน้อยก็มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจนะครับให้มันมีศรัทธาบ้าง นะครับเนี่ยคือปัญหา ถ้าท่านชีวิตกำลังจะ ลงดิ่งเนี่ย กำลังจะลงดิ่งเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยคุ้มครองท่านยังมีบารมีพอเหลืออยู่นะครับ10ดาบเนี่ยขอให้ท่านไปทำ ไป บริจาคเลือดซะนะครับทำบุญทำทานให้เสียเลือดแล้วมันได้บุญนะเพราะว่าไอ้10ดาบเนี่ยมันมีเหตุมีเรื่องจะเสียเลือดเสียเนื้อหรือบางทีก็ใครที่ป่วยเข้าเกณฑ์เข้าผ่าตัดไม่ป่วยก็ผ่าตัดได้กระทันหันกัน10ดาบเพราะฉะนั้นพฤติการบริจาคเลือดนะครับเป็นเขาเรียกว่าลดละกรรมจากให้หนักมันเป็นเบานะครับ มาดูเรื่องการงาน5ไม้เท้า7ไม้เท้าการงาน มึงไม่เอากูก็เรื่องของมึงเพราะกูหาตัวเองได้เพราะกูก็ทำเองคนเดียวได้เว้ยกูไม่ง้อมึงเว้ยนี่ คือ5ไม้เท้ามึงลุมตีกูจะไปย่างกินนะ <laughs> กูไม่ยอมเว้ย การงานถือว่าดีดีสุดอาจมีปัญหาติดขัดเรื่องการงาน เพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องการงานน่ะถ้าเป็น10ดาบเนี่ยเป็นงานโครงสร้างใหญ่เหมือนงานโรงงานเหมือนงานที่คนเยอะๆครับถ้าไม่อยู่ในที่ใหญ่ๆแล้วขั้นจะกลายเป็นคนตัวเล็กในนั้นน่ะอาจจะไม่ค่อยมองเห็น คุณงามความดีอะไรที่ท่านทำนะครับผู้หน้าไม่ค่อยเห็นเจ้านายไม่ค่อยเห็น นะครับแต่ท่านมี7ท่านสามารถชนะคู่แข่งได้ทุกคู่แข่งไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะ7ไม้เท้าอ่ะ ทำงานก็ดีกว่าคนอื่น จะแข่งขันอะไรก็ชนะคนอื่นหมดแหละ นะครับยังมีทั้ง7เหรียญทั้ง7ถ้วยเองนะเพราะฉะนั้นการงานการเงินน่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับเพียงแต่ว่าไอ้การงานน่ะ มันเหมาะที่จะ ทำ ไม่เกิน3คนอย่างเงี้ยหรือทำคนเดียวได้ยิ่งดีนะครับนั่นคือการงานแล้วก็การเงินเนี่ยมีทั้ง10เหรียญไม่ใช่7เหรียญควีนเหรียญแล้วก็3เหรียญนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะการงานหรือทรัพย์ เงินทองทรัพย์สินมันจะได้มาเมื่อจากการทำงาน แลกทั้งนั้นแหละครับเพราะทุกอย่างผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องแลก อยากจะได้อะไรมามันต้องแลกนะครับ มี แลกกับแรกด้วยนะ นี่คือการแลก ท่านทำงานได้เงินเพราะฉะนั้น การเงินน่ะมันดีตรงที่ว่าท่านทำอาชีพเสริมทำอาชีพ นอกเวลาหรืออาชีพ ที่ ท่านทำเป็นงานไปรับเป็นงานแล้วเป็นชิ้นๆอะไรแบบเนี้ย ต่องานต่อชิ้นต่ออะไรไปนะครับ3เหรียญเนี่ยเงินเยอะนะ3เหรียญเนี่ย ขึ้นอยู่ศักยภาพของแต่ละคนด้วยนะครับฟรีเหรียญนี่ไม่ต้องห่วงครับมีเงินใช้จ่ายเหลือเฟือนะครับนารีอุปถัมภ์อีกแล้ว ต่อมาเรื่องความรักนะครับมีแค่1ถ้วย ที่ยังเพ้อเจ้อ ยังไม่รีบ ยังคิดไปเองยังมีความสุขกับความรักในฝันอยู่แต่ว่า7ถ้วย7ถ้วยมันก็ แต่ว่าเจ้าชู้มันก็ไม่ตรงๆหรอกเพราะว่าคือจังหวะมันมือมันขึ้นอะเสน่ห์มันมาทำไงคนก็ชอบทำไงคนมันก็ สนใจอย่างเงี้ยนั่นแหละครับคือ7ถ้วยความเป็นเสน่ห์เพราะนั้นเรื่องความรักมันไม่ถึงกับย่ำแย่แต่มันก็ไม่ได้โดดเด่น มันจะโดดเด่นในเรื่องการเกื้อหนุน คนอื่นมาเกื้อหนุนช่วยเหลือ อุปถัมภ์มากกว่านะครับ ต่อมาก็เรื่องของสุขภาพก็อย่างที่บอกครับสุขภาพอุบัติเหตุการผ่าตัด สุขภาพด้านหลังของท่าน ถ้าท่านปวดหลังโดยไม่มีสาเหตุปวดได้ปวดดีไม่มีสาเหตุนะให้รู้เหอะเจ้ากรรมมาขอบุญ เจ้ากรรมมานะครับเจ้ากรรมมาเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมมาท่านก็ต้องทำบุญส่งให้เจ้ากรรมนะครับ ส่งให้เจ้ากรรมไปฝากพระพุทธเจ้านำส่งผลบุญนี้แก่เจ้ากรรมนายเวร ที่ติดตามจองเวรข้าพเจ้าด้วยนะบัดนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้พูดแบบนี้ไปเลยครับ จะได้รู้เลยบัดนี้ดวงตอนนี้ดวงจิตดวงญาณอะไรมันจับอยู่ก็รับไป นะครับ โดยสรุปภาพรวมของคนเกิดวันพุธค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี รักษาสุขภาพห่วงสุขภาพด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพให้มากครับ10 ดาบระมัดระวังในการเดินทางในการทำงานทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะครับระมัดระวังด้วยนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ขอสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคนชนเก่าด้วยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จตามที่ท่านคาดหวังและปรารถนา ขอให้มีบารมีดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอช่วยเหลือขอให้คุ้มครองขอให้ป้องกันท่าน ให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนก็ไม่ติดขัด ปลอดภัยราบรื่นนะครับ พบความสุขความสำเร็จ มีเงินมีทองใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายพร้อมเพื่อพร้อมเฟื่อย มีอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ทั้งคนใหม่และคนเก่า ได้โปรด please กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด จะได้ไม่พลาดไม่งั้นเดี๋ยวพลาดไม่ได้ชมของดีๆนะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ